ครับกะมื้อนี้จะพามากินตำบักหุ่งเผ็ดๆนะครับแซ่บๆสไตล์อีสานเฮาแต่นี่ตำอยู่เชียงรายครับอีสานสายเหนือครับใส่พริกลงไปก็เลยครับมื้อแรก ใส่หลายแซ่บหลายครับ ครับคนสำหรับคนมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเนาะ เอารสชาติจะได้ไหมนี่พี่ตุล
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ ใส่กระเทียมเข้าไปเลยครับ กระเทียม อันนี้เขาสิใส่เป็นพริกแห้งเนาะครับเนาะถ้าบางคนมักแล้วแต่คนมักนะครับพริกแห้งหรือว่าพริกสดก็ได้แต่สำหรับผมผมว่าพริกแห้งมันหอมกว่านะครับ ถ้าพริกสดมันจะออกกลิ่นเป็นเขียวเนาะ นี่ครับตำละเอียดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศมะเขือส้มนะครับเนาะ ภาษาเหนือเพิ่นฮ้องก็นี่ มะเขือส้มเนาะ ขออนุญาตใส่สองภาษานะครับพอดีเป็นคนเชียงรายที่บอกอีสานนะครับเนาะก็สิมีสองภาษากับบอกอีสานแน่บอกเหนือแน่นะครับปนๆกันไปนะครับเนาะ ใส่มะเขือเข้าไปเลยครับเนี่ยครับ ใส่หมดรสอ่ะ ขอความแซ่บครับวันนี้ตำหลายครับพอดีตำซวยเขากินนะครับวันนี้หลายคน นะครับ ละเอียดแล้วก็
ปู
แกะปูดองกำ ก็ผงนัวนะครับเนาะผงชูรสนี่แหละครับใส่จะใส่หลายแซ่บหลายเอ้า <laughs> นัวแล้วก็ อันนี้ปลาแดกหมักเองนะครับปลาแดกอีสานบ้านเฮานะครับซึ่งทางเหนือถ้าเป็นคนเหนือคนเมืองก็อีกรสชาติหนึ่งอันนี้คือรสอีสานโดยแท้ครับผมหมักไว้ตั้งแต่โควิด ปีก่อนนะครับเนาะน่าถึงปีละนี่ก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวใส่ปูดองเข้าไปก่อน โอ้เต็มเลย อันนี้หอมครับปลาแดกไหมครับ
เอากออีถ้ามาเอาป้ามายกนะ เหม็นติดมือ
ใส่ปลาแดกเข้าไปครับนี่ปลาแดกใหม่ๆเลยครับนี่ครับ เบิ่งสีครับ หมักไว้ประมาณ1 ปีแล้วครับ จากนั้นก็ใส่ปูดองนะครับเนาะน้ำปลาจักหน่อย น้ำตาลปี๊บนะครับวันนี้เขาติดตำปูปลาร้ากันเนาะ พี่ตุ้นเอาจ้อนให้หน่อย
เนี่ยแก่ไปเลยเนี่ยเจ้า
ชอบไปไหนวะเนี่ย
เย็นเย็นนอน
พี่บีอันนี้5ไม้แล้วเนี่ย
ทำไมเนาะ
ปีนึงแล้วเนี่ยแปลงได้ปีนึงเนี่ย เดี๋ยวเขาใส่น้ำตาลกันนะครับเนาะเดี๋ยวเพื่อความหวาน มักหวานก็ใส่หวานนะครับบ่มักหวานก็ใส่น้อยนึงเติมรสชาติให้มันนัวนะครับเนาะ ผมสิใส่ ประมาณ ช้อน ถึงบ่นี่น่าจะบ่ถึง อาจจะงงนะครับพอดีทางนี้อาจจะใส่สองภาษานะครับนะเขาเป็นคนอีสานนะครับแต่เขาเป็นคนเชียงรายนะครับ อาจจะใส่สองภาษาปนกันหลังจากนั้นกับบักนาวครับลงไปเลยครับ พี่ต้นเส้นในตู้มากำ มีบักนาวไปเล่นหลายครับ ตอนนี้กินเริ่มมาแล้วครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่บาดเนี่ยกินทั้งกินนะ
เราโอ้เด็ก
ขออนุญาตชิมก่อนนะครับเนาะ เปรี้ยวละ เดี๋ยวใส่น้ำตาลเพิ่มจักหน่อย มันท่านในหวานนะครับเนาะ
พลังมันขอเป็นเพื่อนเลย
โอ้โห
ลินดาเมอรี่
พอดีไอ้เขาเอาเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับเนาะเราก็ต้องเติมน้ำตาล พอดีผมตำหลายนะครับเนาะ นี่ครับเส้น บักหลายเลย
แล้วก็ ทหารสหรัฐ คุณมีแฟนหรือยัง
หลังจากที่น้ำตาลละลายก็ซิมอีกรอบหนึ่ง โอเค โอเคครับได้ละ เพิ่มเปรี้ยวอีกหน่อยนึงที่ไอ้เขาขอมา หลังจากนั้นก็เอาเส้นนะครับลงไปเลย สำนีพอก่อนครับเดี๋ยวมันจางเคียง พี่ห้องเขามากินเลยเว้ย เสร็จละตำส้มเสร็จละ นี่นะครับตำบักหุ่ง สไตล์อีสานสายเหนือคนเชียงรายแต่เว้าอีสานนะครับเนาะนี่ครับ หน้าตารสชาติ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะตักใส่จาน มาครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันนะครับมื้อนี้ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกัน มันจะแซ่บปานใดรับรองว่า แซ่บแน่นอน
ซิมเบิงซิมเบิง
ครับตอนนี้ก็ตำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวให้ไอ้เป็นซิมเบิ่งครับ รสชาติเป็นยังไงครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับล้ำครับภาษาในบ้านนะล้ำขนาด
ยอดยอด รับขนาดมะ
เหมาะนะครับพี่น้องพักเที่ยงมากินข้าวน้ำกันครับ ตำบักหุ่ง
โอ้ยยิน
มากินตำบักหุ่งอ๋อจานแดงเหรอ
อ่า
มาเอาอาจารย์ เมื่อกี้ก็ลืมแบ่งจานครับใส่ตักใส่สเต็มแล้ว
เอามา
มันน่าสิ
เดี๋ยวไปเอา เรากำลังแบ่งไปกินครับเนี่ยเดี๋ยวกินน้ำกันครับข้าวเที่ยง
เพิ่นอยากกินตำบักเตี้ย
ภาษาเนี่ยเอิ้นว่าตำมะเตดนะครับตำส้มตำมะเตดนะครับถ้าภาษาอีสานนอกกับตำบักหุ่ง แบ่งไปครับแบ่งไป
ไม่เหรอ
ครับสำหรับใครที่ถูกใจกับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับฝากติดตามนะครับสำหรับเพจอีสานสายเหนือนะครับกับคนเชียงรายแต่บอกอีสานนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับมาครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันได้วันนี้ สวัสดีครับ